สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้ก็จะพามาทำ เหรียญโปรยทานจากริบบิ้นนะคะก็ใช้ริบบิ้นสีเขียวซึ่งเหรียญโปรยทานวันนี้จะเป็นลายดอกบัวนะคะอันนี้คือหน้าตาที่มันสำเร็จเป็นแบบนี้นะคะ ลายนี้ แต่ว่าเรามาเริ่มทำกันเลยอุปกรณ์ ก็คือจะมีริบบิ้นกับกรรไกร ชึบชึบชึบมีแค่ริบบิ้นกับกรรไกรนะคะ ก็เราก็หาปลายริบบิ้น หาปลายริบบิ้นมาเพื่อที่จะตัด ให้มันเป็นสี่เส้นนะคะเส้นละประมาณ นี้ ประมาณ5นิ้วประมาณนี้ค่ะที่เล็งๆนี่คือเล็งว่ามันประมาณกี่นิ้ว ก็จะพับเลยเนาะแล้วก็จะพับแบบเนี้ย ให้มันเท่าๆกัน สี่ให้มันได้สี่เส้นนะคะ เห็นไหมนี่คือ4นะ1 2 3 4ได้4เส้นแล้วเราก็จะมาตัดที่ปลายมันนะคะ ชึบ ชึบสังเกตนะคะปลายที่ก้อยตัดมันก็จะเป็น แฉกๆนะคะ ทางนี้จะมีปลายแหลมเอาไว้สอดนั่นเอง เสร็จแล้วก็ มาเริ่มทำกันเลยเนาะ ก็เอานี้ ล้อมตรงนี้ไว้แล้วก็ข้างล่างก็ล้อมขึ้นมา อีกอันนึงก็สอดล้อมเหมือนกัน สอดเข้าไปข้างในของเส้นแรกนะคะเส้นที่4เนี่ย นี่งานก็จะได้แบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะเอาเงินเหรียญบาทมาใส่นะคะ เงิน1บาทใส่เข้าไปเลย แล้วก็พันทับลงมาเส้นข้างในใช้เส้นข้างในทับลงมานะคะ นี่ เสร็จแล้วใช่ไหมในนี้มีเงินเหรียญบาทอยู่ข้างในแล้วนะคะ คราวนี้ก็หักเส้นนี้ เพื่อที่จะ สอดเข้าไปด้านในเห็นไหมมันจะ หมุนมันจะเป็น แบบ วงแล้วก็ดึง คือจะหักริบบิ้นนิดนึงนะคะสังเกตมือหักนิดนึง นี่ แล้วก็ดึง ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ4มุมนะคะ ก็หักให้มันโค้งมานิดนึง ก็สอดเข้าไปนะคะ ถ้ามันเร็วไปก็เรารีดูหลายๆรอบเอาเนาะ นี่เสร็จแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เมื่อกี้เส้นสุดท้ายถึงที่ไหนนะเราก็จะ ใช้เส้นสุดท้ายเนี่ย เห็นไหมคะเส้นสุดท้ายเนี่ย หักเข้ามา หักเข้ามาสอดเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่ง ที่เราพับไว้ มองเห็นกันหรือเปล่า ก็สอดเข้าไปตรงนี้นะ แล้วก็ดึงลง ชึบ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ก็คือทำแบบเดียวกันทั้ง4ด้านเลยนะคะ ใช่ไหมก็ ชึบ มันก็จะทำเหมือนกันทั้ง4ด้าน อันนี้3ด้านแล้วเนาะ นี่อันสุดท้าย ก็คือสอดเข้าไปข้างใน ตรงนี้ แล้วก็ดึง ชึบ นี่เห็นไหมคะ ที่เหลือใช่ไหมที่เหลือนี่ ก็จะเอามาสอดตรงนี้นะ สอดปลายมันเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึง อันนี้ก็เหมือนกัน ก็จะจับแบบนี้ ก็สอดปลายเข้าไป แล้วเราก็จะทำการดึง ดึงนะคะ ดึง นี่ ก็ทำเหมือนกันทั้ง4ด้านเลย ทำเหมือนกันทั้ง4ด้านเลยนะคะ จับ สอด ดึง มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งมันยังเหลือปลายใช่ไหม อันนี้เราก็จะพับลง เราก็จะพับอันนี้ลงนะคะ พับลงเพื่อที่จะ เอาริบบิ้นอีกอัน หมุนแทง ลงมา นี่เห็นไหม ทำเหมือนด้านที่แล้วเลย ก็คือ พับริบบิ้น ตรงนี้ลงก่อน แล้วก็เอาปลายอีกอันเนี้ย โค้ง แล้วก็แทงตามลงมา แทงตามลงมา มันก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงที่ปลายที่มันทะลุออกมาเนาะ นี่ก็จะได้แบบนี้เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายก็ อันสุดท้ายเราก็แทงตาม